ขอต้อนรับเข้าสู่ หลอนไทยแลนด์ เรื่องจากคุณดาราไทยเล็กเกียรติเกรียงไกรส่งมาให้ทางทีมงานได้ทำเป็นการ์ตูนแอนิเมชัน ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูง จิตผูกพัน เมื่อ 13 ปีที่แล้ว หลังจากที่ผมเลิกชกมวย ผมก็ได้มาเป็นคนขับรถทัวร์มือสอง สายเหนือกรุงเทพเชียงใหม่ เอ็งไม่กลับไปชกมวยอีกแล้วเหรอ ไม่ไหวแล้วพี่ สภาพไม่ได้ละ ก็ยังว่าแหละ อาชีพชกมวยมันก็จะมีเวลาของมัน บางคนโชคดีก็ร่ำรวย เป็นเทรนเนอร์ เปิดค่ายมวยเอง คนเก่งๆหน่อยก็มีสิทธิ์ไปโกยเงินต่างประเทศได้สบาย นั่นสิพี่ ผมไม่เต็มที่เองแหละ แต่ก็เห็นหลายๆคนนะพอเลิกชกถึงขั้นพิกลพิการ สมองเลอะเลือนไปเลยก็มี ชีวิตคนเราเอาแน่ไม่ได้ ป้ากะเพราหมูไข่ดาวครับ
ได้จ้า ไอ้จอย วันนี้เอ็งจะกินอะไร
กะเพราหมูกรอบครับป้า
ได้ได้รอแป๊บ
อ้าวจอย มานั่งด้วยกันสิจะได้มีเพื่อนคุย ในวันที่เกิดเหตุการณ์หลอนๆนี้ วันนั้นผมได้นอนตื่นสายครับ เลยทำให้ผมออกไปทำงานปฏิบัติหน้าที่ไม่ทันรถออก ผมไม่ได้ไปกับรถคันนั้นที่เกิดเหตุ โดยมีคนขับรถมือหนึ่งและมีบริกรเด็กรถไปด้วย2 คน คนหนึ่งชื่อจอยและอีกคนชื่อก๊อฟรถคันนั้นได้ออกจากป้ายหมอชิด2ตั้งแต่เวลา6 โมงเช้าและได้ขับรับคนไปเรื่อยตั้งแต่ป้ายรังสิตนวนคร ประตูน้ำพระอินทร์และโลตัสอยุธยาไล่ไปเรื่อยๆจนไปถึงเกือบหางน้ำสาคร ก่อนถึงตัวเมืองนครสวรรค์ และได้เกิดเหตุมีรถพ่วงบรรทุกไม้เต็มคันรถเป็นไม้ยูคาลิปตัสที่อยู่ฝั่งตรงข้ามได้หลับในและเสียหลักพุ่งลงเกาะกลางถนนที่เป็นแอ่งจึงทำให้ไม้ที่บรรทุกมาได้กระเด็นกระดอนและพุ่งตรงเข้าหารถทัวร์คันที่วิ่งอยู่ไม้ที่กระเด็นมาได้พุ่งเข้าหามาทางด้านซ้ายที่มีเด็กรถนั่งหลับอยู่นั่นก็คือจอยเข้าอย่างจังทำให้จอยเสียชีวิตคาที่ทันทีถึงขนาดคอขาดเหตุเกิดขึ้นเมื่อเวลา 10:30 ถึง 11 โมงโดยประมาณ โดยที่พนักงานในอู่รถนั้นยังไม่มีใครทราบว่าเกิดเหตุขึ้น รู้แต่ว่ารถคันที่เกิดเหตุได้ออกจากป้ายหมอชิดไปตั้งแต่ตอนเช้ามืด ณที่ร้านขายอาหารตามสั่งภายในอู่รถ ป้าคนขายข้าวในอู่ก็ได้เห็นนายจ่อยมาที่ร้านแต่งชุดพนักงานเต็มตัวได้มาขอข้าวป้ากิน และจ่อยก็ได้บอกกับป้าว่า ป้าครับ ผมหิวข้าวมากเลย ผมยังไม่ได้กินอะไรเลยครับ
อ้าวไอ้จอย เมื่อเช้าเองไม่ได้ขึ้นรถไปเหรอ รถออกไปตั้งแต่เช้ามืด เองไม่ได้ไปทำงานหรือไง ไม่ได้ไปทำงาน แล้วเองแต่งตัวมาทำไมวะ
ป้าแกถามและบ่นไปตามประสาคนรู้จักค่อนข้างสนิทกันพอสมควร จอยไม่ตอบอะไรได้แต่นั่งก้มหน้าไม่พูดอะไร ป้าแกก็ทำกับข้าวหาน้ำให้จอย และก็นำมาวางไว้ตรงหน้าจอยที่นั่งอยู่ จอยได้แต่นั่งก้มหน้าอย่างเดียวไม่พูดอะไร ป้าขายข้าวแกก็ได้ไปทำกับข้าวขายต่อ ป้าแกก็ไม่ได้สนใจอะไรมาก พอหันมาอีกที
อ้าว ไอ้จอยมันหายไปไหนวะ ให้หาข้าวหาน้ำให้กิน แล้วก็ไม่กินสักคำ แล้วก็บอกว่าหิวมาก
ป้าแกก็บ่นๆไปเรื่อยเลยปล่อยข้าววางไว้อยู่แบบนั้น เวลาผ่านไปสักพักใหญ่ก็ได้รับข่าวที่เกิดขึ้น พอป้าเห็นข่าวและทราบถึงผู้เสียชีวิตก็ต้องทำให้แกตกใจร้องเอะอะโวยวายป้าแกตกใจอึ้งและช็อกตัวแข็งขนลุกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
เฮ้ย มันจะเป็นไปได้ยังไง ก็เมื่อกี้ไอ้จอยอ่ะ มันยังมาขอข้าวขอน้ำฉันกินอยู่เลย ฉันก็วางไว้อยู่ที่โต๊ะนั่นน่ะ
คนในอู่รถก็ต้องอึ้งช็อกเพราะทุกคนก็เห็นว่าไอ้จอยมาที่อู่เมื่อสักพักใหญ่ๆผมเองก็ยังเห็นจอยเดินออกจากอู่รถไปเห็นแต่หลังไวๆก็ยังคิดว่าต่อยมันคงจะตื่นสายเหมือนกับผมทุกคนอึ้งตัวแข็งขนลุกกันทั้งหมดถึงกับงงและหลอนที่เห็นจอยมาที่อู่จริงๆจากนั้นก็มีคนเห็นจอยมายืนอยู่ที่อู่ตรงที่เด็กรถต้องนำรถมาล้างอยู่ตลอดบ้างก็เจอจอยมาขอบุหรี่สูบ บ้างก็เห็นมายืนอยู่หน้าอู่ร้านโต๊ะสนุกที่ประจำของเขาเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงครับสาเหตุที่จอยกลับมาที่อู่เพราะจอยชอบแทงสนุกรวมถึงเด็กรถและคนขับรถก็ชอบมารวมกันที่ร้านขายข้าวชอบมานั่งคุยสนุกสนานเฮฮากินเหล้ากินเบียร์คุยกันเรื่อยเปื่อยตามประสาคนรถที่อยู่อู่เดียวกันรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องใครมีอะไรขาดเหลือก็จะคอยช่วยเหลือกัน ขอได้รับความขอบคุณจากทีมงานหลอนไทยแลนด์และ EIS Studio พบกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ